กลับหลังมา เฮาโอ้โหตายไปดิโอ้โหนี่ขนาดผมยัง
โอ้โหโดนลัด แม่ง ตายปะ
<laughs> นี่ขนาดผมอะไรวะเงียบทำไม
ฟิกเกอร์ไปดิ
ตายปะ
เอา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 
เอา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 ไปเลย
มาดีมาดีมาดี
เอา
เอาไปเอาเอาเอา
มาดี มาดี
เออเออ
เอาเอาเอา
มาดี
เออเออ
เอาเอาอีกเอาอีก
เออจะตายตายกูแตกกูแตก
ตาย
ไม่รู้ว่าผมลืมไม่ได้ไงนะว่าในช่องเราเนี่ยไม่เคยมีคลิปการรวมแบบ mage ทั้งทีมนะครับในวันนี้อย่างที่รู้กันนะตามชื่อคลิปเลยเราจะหยิบตัว mage มาเล่นกันทั้งทีมนะครับก็จะออกมาเป็นยังไงนั้นก็มาดูกันครับแต่ผมมั่นใจว่ายังไงก็ชนะครับเพราะว่าทีมของเรานั้นประสิทธิภาพสูงครับแต่ก่อนที่เราจะมารวมตัวเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย ROV มีกิจกรรมใหม่นะช่วยอาริสด้วยนะครับการันตี heroic เพียง30คูปองนะครับผมสำหรับการเล่นครั้งแรกเนี่ยก็ฟรีนะครับฟรี0คูปองเห็นไหม0คูปองก็นะครับผมอันนี้การันตีเลยว่าจะได้3 skin แน่นอนถ้าหากว่าทุกคนร่วมกิจกรรมไปจนถึงเลเวล5นะครับพอเราเลเวล1เนี่ยนะครับเราจะได้ skin heroic นะครับแบบชัวร์ๆเลยเวล2ก็จะได้ท่าทางเวล3เราก็จะได้ skin ถ้าจะไม่ผิดไม่ legend ก็ limited นะครับต่อมาก็เป็นท่าเต้นและระดับสุดท้ายนะครับกิจกรรมก็เล่นง่ายๆครับแค่เราเปิดหามิติไปให้ได้ชั้นที่5นะครับและทุกครั้งที่เราสุ่มเนี่ยพอครบ4ครั้งเนี่ยเราก็จะได้สุ่มฟรีนะอาทิเช่นอย่างนี้สุ่มปึ้งก็โอเคฮะปึ้งเราเจออลิสนะฮะเราเจออลิสอย่างนี้คืออะไรเราก็จะได้ไปชั้นต่อไปฮะจ่ายแค่เนี้ยเราก็ได้แล้วนะครับสำหรับ skin heroic ใครที่ยังไม่มี heroic ตัวไหนเนี่ยก็จะได้ไปเลยนะฮะต่อมาครับเปิดเพื่อหาอลิสฮะเราต้องช่วยอลิสให้ได้นะเราต้องช่วยอลิสจากปีศาจคิกเน็ตมั้งทุกคนดู <laughs> น่ารักอะกุ้งกิ้งหาอลิสหาอลิสได้เจออลิสอยู่ช่องสุดท้ายปึ้งเราก็เจออลิสอย่างนี้นะครับเราก็จะได้เปลี่ยนเป็นขั้นถัดไปลักษณะการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนไต่ไปให้ถึงเลเวล5นะฮะเราก็จะได้รางวัลสูงสุดนะครับเป็น skin สีม่วงๆนี้เลยก็ระยะกิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มไปตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่28นะครับราวๆ19วันนะใครที่อยากได้ skin เหล่านี้นะครับก็ไปเล่นกันดูนะครับคุ้มๆโอเคไปรวมตัวกันเลยกดเอเว่น ต้องบอกทุกคลิปมาโอเคครับทุกคนครับวันนี้เราจะเล่นทีม mage ทั้งทีมนะครับนี่ก็คือตัว mage ทั้งหมดที่เราสามารถเล่นได้นะครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ตัวนะครับก็โอเคครับตัวไหนที่คุณอยากเล่นเล่นเลยผมจะเล่นเป็นเปต้านะครับเปต้าผมจะเล่นเป็นสาย mage แบบ
ยืนเลนให้รอดนะ
ผมเล่น
ตีรัวตีเร็วตีแบบปุ๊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 บ
ผมเล่นฟอร์เรนได้ไหมครับ
ก็ตัว mage ผมไม่จำเป็นผมต้องออกของ mage นะครับผมเล่นตัว mage แค่นี้ก็เข้าเงื่อนไขแล้วโอเคดีลครับ
งั้นผมออกของแทงแล้วกัน
ออกจากเกมไปไก่ดูฝั่งเขาดิ ไบรท์อายาเตะริกเตอร์ฟอเรนติโน
มันก็แค่ฟลอเรนติโนเอง
ผู้เล่นที่มีคุณภาพที่สุดแล้วถ่ายรูปครับถ่ายรูปถ่ายรูปครับ
เล่นเกมตั้งใจเล่น
เออโอ้ตั้งนานไม่บอก
โอ้ตำนานไหม
ชิดๆกันเข้านะชิดๆนะชิดๆนะชิดๆนะ
ด้วยแล้ว
เสียงไม่หายใช่ไหมพี่เสียงไม่หายใช่ไหม
ชิด
แล้วผมจะฟาร์มทันไหมเนี่ย
ๆชิดๆนะ
ไอ้
มันมาแล้ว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 
พูดว่ะ
เอาดีช่วยฟาร์มก่อนช่วยฟาร์มเฮ้ยจะยืนเก๊กทำไม
เอา
เราก็ไม่รู้
ใช่ครับผมใช่ครับผม
เป็น หาที่ <laughs> ไอเอ็มหาที่ออก
ชนขือชิบหายมัน โอเคทุกคนครับมาดูกันว่าทีม
ชนก็มา
mage 5 ตัวจะ survival จบเกมหรือเปล่าก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ
อะไรมาพูด
mage ด้วยนะครับกดไลค์กดกระริ่งกดเห็นโพสต์ก่อนกดไลค์แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดไลค์อีกนะครับกดไลค์ไปเรื่อยๆนะกดไลค์ยัง
กดติดตามสักที กดติดตาม
กด
ครับกดดีโอ
ยังไม่กดครับ
ลีหมัวรัวเมีย ulti ก็ว่าวอู้อู้
พูดไปเรื่อย
เออ
พี่
เฮาเฮา ผมคือมังกรไร้
กรีด
คอนเทนต์ทีมมึนงง
เทียมทาน
มังกรไรเทียมทานนะผมว่ามังก
มังกรติดพิษพิษโง่ๆหรือจะมาฆ่ามาแกงก้าได้ไม่ตายหรอกครับแค่นี้ผมเล่นมาบ่อย
ร ไอ้สัส ระเบิด
อืม โควิด บอกแล้วให้อยู่ห่างๆกัน
อันนี้ <laughs> กูบอกแล้วโควิดให้อยู่ห่างๆมึงไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันไม่ได้โดนกูมันโดนมังกรกูไงแล้วกูติดมังกรกูอีกทีนึงมันตัวแพร่เชื้อทุกคนรอดูเลยนะครับว่า
ไงล่ะพี่ อืมเราก็ต้องอยู่
late game เนี่ยตัวผมจะแรงสักแค่ไหนกาลีทำไมมันแซ่บจังวะเล่นตัว
มีคนมาให้
mage แต่แบบไล่คิว
พี่ดู
วิ่ง
บอกของดิ
ไหนอะโอ้โหคิก็มาแล้วมันจะทีม mage ทั้งทีมยังไงอะไม่เขา
ก็ damage
แต่มันตีเป็นเวทอยู่ดีอ่ะตีเป็นเวทอยู่ดี
ตีเวทไงพี่ ตีเวทไง
โอเคโอเคตีเวทโอเคอย่างนั้นถือว่าได้
เอามาก้าหน่อย
โอ้ my god
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาแล้วมาแล้ว
ไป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  พอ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 บินพอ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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มึงกำลังไปเลยมึงไปทำอะไรวะ
นี่ไง
กำลังไป
กำลังหนี
ตายเจ็บเจ็บเจ็บไปดิเจ็บไปดิโดนหนักโดนหนัก
แช่โดนกูบอกว่าแช่โดนไม่มีใครสนใจกัน
โดนหนักโดนหนักโดนหนักโดน damage กู
มาแล้ว
กู
เป็นแค่มังเกงก้าคิดจะฆ่ากูไม่ดูสภาพตัวเอง
โดนโควิด
ครับ
damage ไม่ใช่มีนี่ใครจะมาเก็บมังเกงก้าก็เก็บนะกูตีมันเกือบตายแล้ว
อืม
ไหนวะ
โอ้โหแม่งเลือดเต็ม
หืมเต็มหลอด
ไม่มันซัดกูเหมือนกี้เกือบตกมังกรนะ
เฮ้ยใครเล่นเมดอะมากลางดิ
ก็มันเมดทุกคนน่ะคนไหนไม่
อ้
ใครเล่น
เมดอ่ะ
าวโอ้โห
กรีดเหมือนแมนยูตอนโดนยิงอ่ะ
ก็อยาก
หยอกครับหยอกครับติ่งแมนยูอยากกระทืบผมนะผมปากแซบไปงั้นแหละครับผมไม่มีทีมเชียร์
โอเค
ว้าวบู
กินแบบ
อย่าถอยอย่าถอยสู้ยิบตาอย่าถอยอย่าถอย
สู้ยิบต้องเฮีย
ติด ไป
สู้ยิบตาอย่าถอย
แล้วโอ้โห
เราคือนักรบที่แท้จริงเราต้องไม่หนีศัตรูอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย โดน
เดินผ่านวาลิ
โดนโดนกาลีกูตีธรรมดาตายมึงอะตาย มึงอะตายกูอะตายตอนเนี้ยกูอะตายไม่ตายครับเลือดแค่นี้ผมรู้
ตาย ตายตายโอ้
อุ้ย โอ้ย
ไม่ผมบอกแล้วกลุ่มนี้อยู่ยาก
แห มรู้จักมังกรนักซิ่งเป่าสิงภูเขาเมื่อก่อนพี่ส่งเต้าหู้ประจำดักดักดักพุ่ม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 
เงินผม 5,000
ตักก็บ้าแล้ว โดน
พี่มาช่วยเองแล้ว
เอาเลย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 
อะไรชุบ
เองไม่ต้องกลัว
ช่วยอะไรวะน่ะช่วยอะไรก็ได้วะน่ะ
โอ้ skill เบาเกินตัวโดน nerf ปะเนี่ย
โอ้แช่รัวๆแต่ไม่มีใครทำอะไรได้
แม่งมาเป็นพร้อมเลยหมู่บ้านคานาโฮกลับหลังมา เฮาโอ้โหตายไปดิโอ้โหนี่ขนาดผมยัง
โอ้โหโดนลัด อืม ตายซะ
<laughs> นี่พนันผมอะไรวะเงียบทำไม
ขึ้นไปดิ
ตายไป
flicker ไม่ทันครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากดให้เร็วๆหน่อย
จะได้จะ
รวมตัวนี้ผมรอด
warp กลับ warp กลับอย่างไว
อ๋อเดี๋ยว
warp กลับอย่างไว
มันตีหมดแล้วพี่ไม่มี damage เอ็ม
เฮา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 
โอ้ โอวิน
เฮา
นี่ไง
มันรุนแรง
เฮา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 
ไอ้ผมมี damage ถ้าเฮาอยู่เนี่ยเฮาอยู่เนี่ยเฮาอยู่เนี่ยอ้าว
กาลีอติดิ
อันเตะ
สวยไม่โดนใครสักคนลิงยังไม่โดนเลย
ยกแล้วยกแล้วยกแล้วจึ๊ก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 
ดันกลับหลังแล้วดันกลับหลังแล้วเอาเฮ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 า
มาถึงมาถึงมาถึง
เฮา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 
เอาเอาเอา เอา เอา เอาเอา
โด damage เบด
เอา เอ้ย
เฮา
เอ้ยเอ้ย
ulti จะมาใน7 วิ7วิ 7วิพร้อมเฮา 7วิพร้อมเฮา
เอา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 
อ่า
เฮา
เฮ้ยพี่
เฮา
จะหมดไหม
เฮา เฮา
อ่ะตีดิ
เฮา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 
ว่ามีคนตายอ่ะ
เฮ้ย ไม่ตายไม่ตายดูถูกเกินศักยภาพของทีมอย่าดูถูกทีมตัวเอง
ไอ้ดิไอ้ดิดูผิดหน่อย
ว้าว มันคิดผิดแล้วที่มันเจอเราอะถอยลงมาหน่อยถอยลงมามันล้อมแล้วมันล้อมแล้ว
เออ
เต็มเลย
มันกล้ามา
ไปเลย
อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ใน
ระวัง
ลิกเตอร์ลิกเตอร์
นี้อะไร
ใจเย็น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 เราต้องหาจังหวะเหมาะๆให้ชนะมันยกให้เราก่อน
ยกก็บ้าแล้วโอ้มังกรลีมังกรลี
ผมครับ
ขอก็ไม่ได้เนาะผมต้องการ
มันกล้า
ต้องใช้การตีธรรมดาพี่
cooldown
เอามันลืมว่ากูหนามันลืมว่ากูหนา
อุ้ย
ลืมไปเลยว่าเคยมีคาบ
เฮ้ย
ลืมไปเลยว่าเคยมีคาบ
เฮ้ย
เอาโดนผลักโดนผลักโดนสตันไปไงล่ะ
ลืมไปเลยว่าเคยมีคาบ
ไอ้เหี้ยมันล้วงกูแล้วกูหนา
ลืมเฮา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 
พี่ย่าเราอยู่ด้วยกันสองคนเราก๊อตมากพี่ผมพูดแค่
มันล้วง
สุด
นี้
บอกแล้วอย่ามา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ซ่า
พี่ย่ามาต่อพี่ย่ามาต่อพี่ย่ามาต่อ
กูโคตรหนา
ไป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 เดี๋ยวพี่ดึงกลับหลังมาให้อันติพี่จะมาละรอเลย
เออ
รอเลยเดี๋ยวพี่เกี่ยวไหม
พี่รอตีป้อมนะพี่ถ้ามันมาเอาเราใส่มันเลยนะโอเคป่ะเราเอามันอย่างเดียวนะ
อย่า
พี่อันติแล้วเฮาเฮาเฮา
มาตามมาไม่บอก
ตีป้อมตีป้อมโอ้โหผมตีป้อมแรงมาก
เฮา
ไอ้เหี้ยลิกเตอร์งัดกูมันคิดว่ากูบาง
โดน skill นี้
เอ้ย
เอาเอา
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นค่อยๆเห่าค่อยๆเห่าใจเย็นเด้อ
เดี๋ยวหายใจไม่ทัน
หมาตัวนี้โคตรดุ
ปุ้ง
เอามังกรนะมังกรนะ ช่วยไปช่วยหน่อยครับ
หาตังค์ก่อนครับเลี้ยงชีพครับเลี้ยงชีพได้4
โอ้
คิวเองอะทุกคนเราผลงานไม่ค่อยดี
สงสารลิกเตอร์ยิ่งหมายอุตส่าห์งัด
ไม่มันลืมหลายตัวมันลืมหลายทีแล้ว
หนาเกาะตัว
ขอนะขอนะขอปั๊มนะ
ภาพในภาพจำของเรามันไม่เปลี่ยนหรอกเอเซนก้ามันก็ต้องเปาะ เอ้าลืมมันแทง
มาดี
ระวังระวังมันไปบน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 อัน
บนเยอะบนเยอะมากบนเยอะมากบนเยอะมาก
ติแล้วหนีเลยอันติแล้วหนีเลย
ถ้ามันเอาเราเอานะถ้ามันเอาเราเอานะผมได้
มาแล้ว
อย่า อุ้ยยิงอุ้ย โอ้โหถอยเถอะ
อุ้ย
ผมจะตายแล้วมันจะตายแล้วอ่ะมันจะตายแล้วอ่ะพี่ย่าพี่ย่าความหมายของผมมาก
เฮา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 
พี่ย่าเอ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 า
มาดิมา
เอาไปเลย
เฮา
ดิมาดิมาดิ
เอาไปเอาเอาเอา
มาดิ
เออเออ
เอาเอาเอา
มาดิ
เออเออ
เอาเอาอีกเอาอีก
เออจะตายตายกูแตก
ตายตายตาย
แตก
กูหนาแต่กูไม่มี damage
ไอ้มาตายห้ามาตายห้าดันบนเลย
มันมี
บนไปแล้ว
ล่าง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 
บนไปแล้ว
แต
กลางก็ได้มั้ง
จีจ
ก
ี
อีอี อีอีเออก่อน
อี อีอี
ปากดีมึงเลย
เห่าเป็นหมาเลย เฮ้ยไม่ต้องให้คลิปตีให้คลิปตีให้คลิปตีไปยืนเก๊กเก๊ก
ก็มา
สวย
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ย
บอกแล้วครับว่าเห่าโคตรโหดบวกกับกาลีตีธรรมดาประสานกันอย่างลงตัว
โอ้ย สุดยอดอะ
damage ผมแม่งขึ้นรุนแรง
โอกาลีมือพี damage 27% ก็โอเคครับทุกคนครับสำหรับ mage ทั้งทีมก็ไม่รู้มีคนคอมเมนต์ไหมนะแต่ว่าผมจำได้ว่าไม่เคยทำก็เลยหยิบมาทำนะครับก็ใครอยากดูทีมอะไรอีกก็เขียนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวจะหยิบมาทำให้ในแต่ละหัวข้อนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามช่องแบ็คคุงด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดู stream ก็ไปดูได้ที่ช่องกิโลปอนนะ stream ทุกวันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ